ที่จังหวัดนครปฐมครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ไม่เก็บเหล้าไว้กินเองอะไปบังคับให้เด็กผู้ชายสิบสามนะครับอายุสิบสามปีดื่มทำไมพอน้องไม่ดื่มคุณผู้ชมครับนี่ฮะน้องปางตายเลยนะ โอ้โหทำร้ายน้องปางตายเลยพ่อของเด็กชายคนนี้ครับผู้ได้รับบาดเจ็บมาเล่าบอกว่าเหตุเกิดนะครับประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ
นะครับลูกชายของเขาอายุสิบสามออกมาตกปลากับเพื่อนนะครับที่ตรงท่าน้ำวัดประชานาถอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับจากนั้นก็มีนายธีรศักดิ์จ้อยสองศรีอายุยี่สิบเจ็ดปีเมามาขี่มอเตอร์ไซค์มาชวนเด็กๆคุยแล้วก็บังคับให้ลูกเนี่ยดื่มเหล้าขาวแต่ลูกกับเพื่อนปฏิเสธ ธีรศักดิ์ไม่พอใจยื้อยุดฉุดกระชากลูกชายจากนั้นเพื่อนของลูกชายก็วิ่งมาตามเขาให้มาช่วยพอมาถึงเห็นลูกชายนิ่งไปแล้วอ่ะนะครับนิ่งไปแล้วอ่ะชาวบ้านเล่าบอกว่านะครับผู้ก่อเหตุทั้งตีทั้งกระทืบเตะที่ใบหน้าเตะที่หัวของลูกคุณนะจนได้รับบาดเจ็บสาหัสคือพอเข้าไปช่วยก็เกิดการชุลมุนดีที่ชาวบ้านอยู่กันหลายคนนะครับก็เลยจับเอาไว้ได้ตอนแรกก็กลัวเพราะธีรศักดิ์เขามีมีดจับเอาไว้ได้ก็ลุมประชาทัณฑ์ซะ
พอผมมาพอผมมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเตะลูกชายผมจนหมดสติไปเลยแล้วผมมาห้ามพอผมมาห้ามเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าหาว่าลูกชายผมเอาชื่อเขาไปอ้างแล้วก็หาว่าเขาช่วยลูกชายผมมาหลายครั้งแล้วผมก็เลยบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงครับพี่ลูกชายผมแค่อายุแค่สิบสามปีแล้วบ้านพี่กับบ้านผมอ่ะมันอยู่คนละทางกันเลยนะ เออแล้วพี่ต้องอายุยี่สิบเจ็ดแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วเขาไม่หยุดเขาจะพยายามไปทำร้ายลูกชายผมอีกแล้วแม่ผมเป็นคนมาผลักหน้าอกเขาให้เขาหยุดเขาต่อยแม่ผมช่วยกันจับครับแล้วก็มีพี่คนที่ว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์อ่ะเขามาช่วยด้วยทีแรกที่เขาไม่กล้าช่วยเพราะว่าผู้ร้ายมีมีดอ่าครับมีมีดประมาณยาวประมาณศอกนึงเนี่ยครับอ่าแล้วผมก็ไม่เห็นทีหลังว่ามีดอ่ะ งอเลยเขาอาจจะเบอร์ยาหรือเปล่า เบอร์ยาหรือว่าอ่ากินเหล้าเมาเยอะหรือเปล่าเพราะว่ามีเหล้าขาวขวดเหล้าขาวที่ว่าจะเอาบังคับลูกชายผมกิน
โอ้คุณผู้ชม ลูกพี่เขาอาการน่าเป็นห่วงมากครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนครปฐมต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอาการสาหัสมาก ข้างในบอบช้ำไปหมดยังไม่ได้สติและล่าสุดนะครับแพทย์ลงความเห็นว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจนหายใจเองไม่ได้เดี๋ยวต้องเอ็กซเรย์อีกครับต้องเอ็กซเรย์อีกหากเพราะว่ามีเลือดคั่งในสมองก็จำเป็นต้องผ่าตัดตอนนี้ครอบครัวนะครับเรียกร้องให้ตำรวจนะครับติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เด็ดขาดครับ
อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะอันนี้คือผู้ก่อเหตุนะครับ
อา ยังหลบหนีอยู่นะคะ
ครับ